ขอบคุณครับมากันที่จังหวัดนครปฐมนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024-25 ครับการแข่งขันในสัปดาห์ที่2นะครับแชมป์เก่าอย่างนครราชสีมาคิววินซีวีซีก็เก็บชัยชนะ 2 เกมติดต่อกันครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพมาดามหลุยส์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2568 การแข่งขันเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ในเลกแรก ย้ายมาแข่งขันกันที่ยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครนครปฐม โดยในคู่ของประเภททีมชายแคทเดวิลนครราชสีมาคิวมินซีวิวซีแชมป์เก่า 2 สมัยติดต่อกันในเสื้อสีชมพู ลงสนามพบกับประเสริฐนิกรกุลคลับแชมป์จากโปรชาเลนจ์ลีกหรือดิวิชั่น 1 เกมนี้แชมป์ไทยลีกมากที่สุด 9 สมัยนครราชสีมาส่งตัวหลักต่างชาติ ลงเป็น 6 คนแรกทั้งคังเคาทามิน่าและอาซิเบกคุสโคลอฟประสานงานร่วมกับสรานจิตเจริญสุขและวันชัยทัพพิเศษ ในขณะที่ทีมน้องใหม่ประเสริฐนิกรกุลนำมาโดยจอมเก๋าอย่างจิรายุรักษาแก้วและณัฐพลกล้าหาญ2อดีตนักตบทีมชาติไทย ผลการแข่งขันปรากฏว่าแชมป์เก่ายังคงเล่นได้อย่างครบเครื่องทำเกมลุกจากการตีบอลเร็วของกฤษดานินสวัยสลับกับการตีโค้งหลังของคังเคาทามิน่าเอาชนะไปได้3เซตรวดคะแนน 25-16 25-13 และ 25-16 นครราชสีมาคิวมินซีวีซีเก็บชัยชนะนัดที่2ติดต่อกันมี6คะแนนเต็มส่วนประเสริฐนิกรกุลแพ้2เกมรวดยังไม่มีคะแนน สำหรับศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2568 เลกแรกจะแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 5 มกราคม และคัดเอา 6 ทีมเข้าไปเล่นในเลกที่ 2 ระหว่างวันที่ 11 มกราคม 68 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 68 ก่อนที่จะเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือไฟนอลโฟร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม มานิตภูไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน